เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพามารีวิว feeling การขับขี่รถนอกกระแสอีกรุ่นหนึ่งที่อาจจะไม่ค่อยโด่งดังเท่าไหร่ในประเทศไทย แต่ว่าที่ญี่ปุ่นนั้นเขากลับติด top five นะฮะรถยอดนิยมหรือว่ารถขายดี ทั้งที่รถคันนี้เนี่ยก็ผลิตที่ประเทศไทยเราเองนะครับผลิตที่ระยองเรานี่เอง ซึ่งเขาก็คือ Eliminator 400 ซึ่ง feeling การขับขี่นั้นเป็นยังไง ขี่รวมกลุ่มกับรถที่ CC เยอะมากกว่า หรือว่าพวกรถแนวสปอร์ตแล้วไปไหวไหมอัตราเร่งเป็นยังไง ขี่ยืนพื้นเป็นยังไง มิติตัวรถเป็นยังไง คุ้มกับราคาค่าตัว 119,900 บาทตรงไหน แล้วก็รถคันนี้เนี่ยเหมาะกับใคร เดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะฮะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่Jast Sreepomsa Channel นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Kawasaki PJ Motor สกลนครนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้จะเป็นคลิปรีวิว feeling การขับขี่ของ Eliminator 400 คันนี้นะฮะ ซึ่งในคลิปนี้อาจจะไม่ได้พูดถึงรายละเอียดตัวรถอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่าผมจะเน้นไปทาง feeling การขับขี่มากกว่านะครับ แล้วก็อัตราเร่งหรือว่ากำลังของเครื่องยนต์มากกว่านะครับ เพราะว่ามีหลายคนนะครับรวมถึงตัวผมเองผมก็สงสัยมาตั้งนานแล้วนะครับว่า Eliminator เนี่ยที่ในบ้านเราเนี่ยอาจจะได้รับความนิยมไม่มากนักนะครับแต่ที่ญี่ปุ่นกลับไม่ใช่นะ Eliminator นั้นเป็นรถที่ได้รับความนิยมติด1ใน 5 รถยอดนิยมสูงสุดในประเทศญี่ปุ่นคลาส 400 นะครับซึ่งมันน่าสนใจตรงที่ว่า 5 อันดับแรกของรถยอดนิยมคลาส 400 cc ของญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะมี Ninja 400 ZX4R แล้วก็ CBR 400R นะครับ ซึ่งทั้ง 3 รุ่นเนี่ยจะเป็นรถแนวสปอร์ตที่ออกไปทาง touring นะฮะ feeling ก็จะขับขี่ง่าย เน้นกำลังในรอบต้นนะครับ แล้วก็กลางนะครับ ยกเว้นรถรุ่นหนึ่งนะฮะ ที่โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ที่เป็นรถแนวคลาสสิกหรือว่าแนวเรโทรของ Honda ก็คือ GB 350 นะครับ รุ่นนี้ก็ติด1ใน 5 เหมือนกัน แต่ว่ารายละเอียดของรถรุ่นนี้เดี๋ยวผมจะเอาไว้ในโอกาสถัดไปนะฮะ แต่ว่าอีกหนึ่งรุ่นที่ติดเข้ามาเฉยเลยก็คือ Eliminator 400 นี่แหละ แล้วเขากลายเป็นรถยอดนิยมอันดับหนึ่งในกลุ่มนี้ด้วยนะครับ ซึ่งนี่แหละก็คือสิ่งที่ผมประหลาดใจนะครับว่าทำไมคนญี่ปุ่นถึงชอบรถรุ่นนี้ รถรุ่นนี้มันมีดียังไง วันนี้ได้มีโอกาสมาที่ Kawasaki PJ Motor ผมก็เลยได้ทดสอบขับขี่นะครับ ทั้งขับขี่ภายในสนามนะฮะ ดู feeling การขับขี่ การใส่เกียร์ถอนเกียร์ ความคล่องตัวนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็สร้างความเซอร์ไพรส์ได้ประมาณหนึ่งนะฮะ แล้วก็เอาออกไปขับขี่ข้างนอกด้วยนะครับ ได้เอาไปลองอัตราเร่งนะครับ ได้เอาไปลองความเร็วนะฮะ ได้เอาไปลองเข้ากลุ่มขี่ยืนพื้นที่ความเร็วสูงนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมคนญี่ปุ่นถึงชอบรถรุ่นนี้นะครับ เพราะว่าเขามีจุดเด่นได้หลายเรื่องหลาย ๆ อย่าง รวมถึงราคาค่าตัวด้วยนะครับที่มันน่าสนใจมาก ๆ เลย ก็คือสำหรับรุ่นเริ่มต้นนั้นมีราคาเพียง 199,000 บาทเท่านั้นนะฮะ ก็คือไม่ถึง 200,000นะ แต่ว่าได้ feeling ที่ทำให้ผมประทับใจเนาะ แล้วก็กำลังของเครื่องยนต์ 400 เนี่ย ขอบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้รีวิวรายละเอียดของตัวรถเยอะแยะมากมายเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะสรุป feeling ขับขี่ให้ฟังอยู่ 3 เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือ feeling ท่านั่ง เรื่องที่ 2 พละกำลังเครื่องยนต์ ส่วนเรื่องที่ 3 ก็คือความคุ้มค่านะครับ โอเค เริ่มแรกเรามาดูที่เรื่องของ feeling ท่านั่งนะครับ feeling ขับขี่กันก่อนนะฮะ ที่อย่างอธิบายไปเนาะว่า เอ๊ะทำไมรถคันนี้ถึงได้รับความนิยมในญี่ปุ่นในกลุ่มที่อันดับ 2 3 4 5 เป็นรถแนวสปอร์ตไปทาง touring หมดเลย ยกเว้นตัว GB 350เนาะที่ว่าไป ก็คือถ้าเกิดเราดูดีไซน์ของตัวรถเนี่ยเขาอาจจะเป็นรถแนว cruiser หรือว่า bobber ก็จริง แต่พอได้ขึ้นนั่งแล้วไม่ใช่นะครับยกเว้นตัวเบาะรถเนาะเพราะว่าเบาะรถเนี่ยมันมีความเตี้ยมากนะครับมีความเตี้ยตามสไตล์ bobber หรือว่า cruiser เลย ก็คือมีความสูงเบาะเพียง 73เซนติเมตรเท่านั้น ตัวผมเนี่ยที่มีความสูง 175 เนี่ยก็คือสามารถขึ้นนั่ง แล้วก็วางขาทั้งสองข้างลงส้นเท้าได้แบบเข่างอนะครับก็คือเบาะรถเนี่ยมันเตี้ยมากๆนะครับมันทำให้เราขับขี่ได้ง่ายโดยอัตโนมัตินะครับทำให้เรามีความรู้สึกมั่นใจในการควบคุมโดยอัตโนมัติ ซึ่งดูจากพี่ท่านนี้ก็ได้นะครับพี่ท่านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มาทดสอบขับขี่รถในวันนี้ด้วย พี่ท่านนี้มีความสูง 160เซนติเมตรสามารถขึ้นคร่อมแล้วก็ลงขาทั้งสองข้างได้อย่างมั่นใจนะครับซึ่งพี่ท่านนี้ก็แทบจะตัดสินใจเลือกรถคันนี้เลยนะฮะหลังจากที่ได้มาลองคร่อมดูแล้ว เพราะว่าขาถึงเนาะก็เลยมีความมั่นใจในการขับขี่มากนะครับส่วนต่อมาเรื่องของพักเท้านะครับ พักเท้าของ Eliminator 400 เนี่ย มันจะมีความแตกต่างจากรถแนว cruiser หรือว่า bobber ทั่วไปนะครับ ก็คือปกติรถแนวนี้เนี่ยเขาจะมีพักเท้าที่ยันไปทางด้านหน้าใช่ไหม หรือว่าบางรุ่นเขาอาจจะมีการขยับพักเท้ามาตรงกลางบ้าง แต่ว่าสำหรับ Eliminator ไม่ใช่นะครับ พักเท้าเนี่ยจะเยื้องมาทางด้านหลังคล้ายกันกับรถ naked มากกว่านะครับ ซึ่งมันส่งผลทำให้เราเนี่ยมีความคล่องตัวในการใช้งานมากกว่านะครับ ก็คือพักเท้าเนี่ยเป็นส่วนสำคัญมากๆนะครับ ถ้าเขาอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ได้เยื้องไปทางด้านหน้ามากไป หรือว่าถอยหลังมากไปเนี่ยมันจะทำให้เราควบคุมตัวรถได้ง่ายนะครับทำให้เราเก็บถังได้สะดวกนะครับทำให้เราควบคุมตัวรถได้มั่นใจมากขึ้นเยอะเลยนะตำแหน่งของพักเท้าเนี่ยซึ่งใน Eliminator 400 เนี่ยเหมือนทาง Kawasaki เนี่ยเขาคิดเรื่องนี้มาแล้วนะครับถึงแนวทางของตัวรถเนี่ยมันจะเป็นสไตล์ cruiser หรือว่า bobber แต่พักเท้าเนี่ยก็ไม่ใช่แล้วนะครับอย่างแรก ส่วนอย่างถัดมานะครับก็คือแฮนด์รถนะฮะซึ่งปกติรถแนวนี้เนี่ยแนว cruiser หรือ bobber เนี่ยถ้าเกิดไม่ดึงตัวเราเข้าหาแฮนด์รถเยอะนะครับหรือว่าเราก้มโค้งไปทางด้านหน้าเนี่ยก็จะดันตัวเราเนี่ยเอนนั่งหลังตรงไปเลย แต่ว่าสำหรับ Eliminator คันนี้ไม่ใช่นะครับทีมดีไซเนอร์ของ Kawasaki เขากลับออกแบบให้ Eliminator นั้นมีแฮนด์อยู่ในระดับตรงกลางนะครับก็คือมีความก้มโค้งไปทางด้านหน้าเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้ก้มไปเยอะนะครับซึ่งมันจะทำให้เรานั่งได้สบายด้วย แต่ว่าเวลาควบคุมรถนะครับหักแฮนด์ซ้ายขวาเวลาวิ่ง slalom ในสนามเนี่ยมันกลับทำได้คล่องตัวนะครับอยู่ในตำแหน่งที่ส่วนตัวผมนั้นชอบเลยนะขี่ได้คล่องตัวไม่แพ้กันกับรถ naked อย่าง Z500 เลยนะฮะแทบไม่ต่างกันเลย แล้วแถมตอนที่ผมใช้ความเร็วสูงนะครับวิ่งที่ความเร็ว 110 120 เนี่ยกลับมีความรู้สึกว่าแฮนด์หรือว่าชุดแผงคอด้านหน้าเนี่ยมันกลับ balance ตัวรถได้ดีกว่า Z500 ด้วยซ้ำนะครับก็คือด้วยความที่ดีไซน์ของตัวรถเนี่ยมันออกไปทาง cruiser หรือว่า bobber ที่มันจะมีฐานล้อที่ยาวเนาะก็จะทำให้ตัวรถมันมีความมั่นคงสูงเวลาใช้ความเร็วนะครับไม่เกิดอาการหน้าส่าย ซึ่งผมเนี่ยชอบนะครับชอบ feeling บังคับเลี้ยวแบบนี้นะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือด้วยกำลังของเครื่องยนต์บล็อกนี้เนี่ยที่มันให้อัตราเร่งที่ดีเนี่ยจังหวะที่ออกตัวจากไฟแดง หรือว่าเร่งทำความเร็วนะครับแฮนด์ที่ก้มโค้งไปทางด้านหน้าเล็กน้อยแบบนี้นะมันกลับช่วยให้เราดึงรถหรือว่าควบคุมรถได้ดีมากขึ้นนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าเราไม่ต้องก้มโค้งสู้กับอัตราเร่งของตัวรถเยอะมากนะครับเพราะว่าท่านั่งมันถูกปรับมาให้ เราขับขี่ในลักษณะที่มันพอดีแล้ว แล้วก็ตอนที่ใช้ความเร็วสูงขึ้นไปเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องก้มลงมาเพื่อสู้กับลมด้วยนะครับก็คือท่าขี่เนี่ยมันเป็นธรรมชาติมากๆนะสามารถแช่ที่ความเร็ว 110 120 สู้ลมได้สบาย ยกเว้นวันนี้นะครับวันที่ผมมาทดสอบขับขี่เนี่ยผมอาจจะใส่แค่เสื้อแขนยาวธรรมดาเนาะถ้าเกิดใครจะเน้นเดินทางไกลจริงๆเนี่ยผมแนะนำว่าไปหาเสื้อกาดใส่ดีๆสักตัวหนึ่งเนี่ยขี่ได้ทั้งวันไม่เหนื่อยแน่นอนนะครับสำหรับ Eliminator 400 คันนี้ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเรื่องของ feeling ระบบเบรกนะครับซึ่งปกติรถแนว cruiser หรือว่าแนว bobber เนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องของการทรงตัวหรือว่าการเบรกเนาะโดยเฉพาะเบรกหลังมักจะไม่อยู่กัน แต่ว่าใน Eliminator นั้นไม่ใช่นะฮะ feeling การเบรกดีมากนะครับแทบไม่ต่างจากพวกรถ naked หรือว่ารถ sport touring อย่าง Ninja 500 เลยนะครับทั้งที่ใน Eliminator 400 นั้น วงล้อหน้าเขาจะเป็นขนาด 18 นิ้วนะแล้วก็วงล้อหลังเป็นขนาด 16 นิ้ว หรือว่ามีดีไซน์เหมือนกันกับพวกรถ cruiser หรือว่ารถ chopper แต่ว่าทาง Kawasaki เก่งมากนะครับสามารถทำ feeling ระบบเบรกได้ไม่ต่างจากพวกรถ naked sport หรือว่ารถ sport touring เลย ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมขอชื่นชมนะฮะระบบช่วงล่างระบบเบรกเนี่ยเดิมๆเพียงพอนะครับเดิมๆเอาอยู่นะครับต่อมาในเรื่องของ feeling เครื่องยนต์นะครับอัตราเร่งเป็นยังไงความเร็วเป็นยังไง แล้วก็หลายคนน่าจะสงสัยเนาะว่าทำไม Eliminator นั้นถึงยังเป็นเครื่อง 400 cc ไม่ใช่เครื่อง 500 cc เหมือนกันกับ Ninja 500 หรือว่า Z500 ที่จำหน่ายในบ้านเรา ซึ่งก็ต้องยอมรับตรงๆนะครับว่าผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าถ้าให้ผมเดานะน่าจะเป็นผลมาจากที่ญี่ปุ่นนั้นเขามีการจำกัดเรื่องของใบอนุญาตขับขี่ตาม cc นะครับซึ่งขนาดที่เกิน 400 cc ขึ้นไปก็จะต้องใช้ใบอนุญาตขับขี่อีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งก็จะมีความซับซ้อนหรือว่าความยุ่งยากมากขึ้น ซึ่งที่ญี่ปุ่นนั้นรถมอเตอร์ไซค์ที่ไม่เกิน 400 cc จะได้รับความนิยมมากกว่านะครับซึ่งประเทศไทยเราที่เป็นฐานผลิต Kawasaki ให้กับญี่ปุ่นนั้นก็เลยได้อานิสงส์ในจุดนี้นะครับแต่ว่าเนื่องจากตลาดในประเทศไทยเรานั้นอาจจะมีความต้องการ Eliminator นั้นไม่มากพอนะครับไม่เหมือน Z500 หรือว่า Ninja 500 ก็เลยทำให้ Kawasaki เขาผลิตออกมาแค่เครื่อง 400 cc แต่ส่วนตัวผมเนี่ยจากการที่ผมเอาไปทดสอบขับขี่มาแล้วเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าจริงอยู่นะครับว่าถ้าเกิดเทียบกับเครื่องยนต์ขนาด 500 cc เนี่ยเครื่อง 400 cc จะด้อยกว่าก็จริง แต่มันไม่ได้ด้อยกว่าขนาดนั้นนะครับก็คือถึงเครื่อง 400 จะด้อยกว่าเครื่อง 500 ก็จริง แต่ว่าอัตราเร่งหรือว่าการทำความเร็วของเขาทำได้ดีมากๆนะครับก็คือถึงจะเป็นเครื่อง 400 cc ก็จริง แต่ว่าแรงม้าของรถรุ่นนี้เนี่ยใน Eliminator นั้นก็จะมีแรงม้ามากถึง 48 ตัวเลยนะครับก็คือถือว่าเยอะมากนะถ้าเทียบกับ Ninja 500 แล้วเขาจะมีแรงม้ามากกว่าเพียง 4 ตัวเท่านั้นนะครับซึ่งเอาจริง ๆ แล้วขนาดของลูกสูบใน Eliminator 400 กับ 500 นั้นเป็นขนาดเดียวกันนะครับก็คือเส้นผ่าศูนย์กลาง 70 มิลลิเมตรเหมือนกันแค่ระยะชักของ Ninja 500 จะยาวกว่านะครับก็คือ 58 มิลลิเมตรนะฮะแต่ว่าใน Eliminator จะเป็น 51 มิลลิเมตรนะครับหรือพูดง่ายๆว่าใน Eliminator นั้นจะเป็นเครื่องยนต์แบบสูบโตชักสั้นนะครับซึ่งแรงม้า 48 ตัวเนี่ยสามารถปั่นรอบเครื่องได้มากถึง 10,000 รอบเลยนะฮะ และแถมยังให้แรงบิดสูงสุดมากถึง 37 นิวตันเมตรที่ 8,000 รอบ ซึ่งก็ไม่แปลกใจเลยนะครับว่าตอนที่ผมมาออกไปขับขี่นั้นทำไมอัตราเร่งหรือว่าความต่อเนื่องของเกียร์เนี่ยมันเลยทำได้ดีนะครับ เพราะว่ากำลังของเขาเนี่ยจะมาช่วง 3,000 4,000 รอบนะครับลากยาวไปจนถึง 8,000 ถึง 10,000 รอบนะฮะก็เลยทำให้ feeling การขับขี่นั้นราบเรียบ smooth แล้วก็ให้กำลังที่ต่อเนื่องนะครับก็คือตอนเอาไปขี่นั้นขี่สนุกมากนะครับขี่มันมากนะฮะสามารถไล่นินจา 500 ได้สบายเลย แต่ว่าเนื่องจากดีไซน์ของตัวรถเนี่ยมันอาจจะเป็นทรงที่รับลมเยอะนะครับไม่ได้เป็นทรงสปอร์ตหมอบเหมือนนินจา 500 เพราะฉะนั้นการทำความเร็วสูงๆเนี่ยใน Eliminator มันอาจจะมีการปะทะลมที่เยอะหน่อยนะครับคือพูดง่ายๆว่าถ้าขี่เร็วนานๆเนี่ยมันจะเมื่อยนั่นเองนะฮะแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากๆใน Eliminator 400 คันนี้ก็คือ feeling ของคลัตช์มือนะครับแล้วก็ feeling การเข้าเกียร์นะครับก็คือคลัตช์มือนี่นิ่มมากนะฮะใช้นิ้วชี้นิ้วเดียวเกี่ยวได้เลยนะครับแล้วก็เกียร์นั้นก็เข้าง่ายนะครับถอนง่ายนะฮะแล้วก็มีลักษณะแบบเกียร์ชิดนะครับเลยทำให้ตอนที่ขับขี่นั้นจังหวะที่ผมสับเกียร์เนี่ยมันขับได้สนุกมากๆเลยนะขี่ได้มันนะครับลากรอบสับเกียร์ลากรอบสับเกียร์คือแทบลืมดีไซน์ของตัวรถนะครับแทบลืมรูปลักษณ์ของตัวรถไปได้เลยว่าเขาเป็นรถแนว cruiser หรือว่าแนว bobber นะฮะก็คือจังหวะที่ไปขี่จริงๆเนี่ยผมมีความรู้สึกเหมือนขี่พวกรถสปอร์ตมากกว่านะครับอารมณ์มันประมาณนั้นนะขี่มันขี่สนุกนะครับคือพูดง่ายๆว่ารถคันนี้เนี่ยขอให้นิยามสั้นๆเลยนะครับว่า Eliminator 400 นั้นเป็นรถแนวไฟกลมทรง cruiser ที่เบาะเตี้ยเบาะนุ่มขี่ง่ายเข้าเกียร์ง่ายถอนเกียร์ง่ายเครื่องแรงขี่มันนะครับแต่ไม่ใช่ว่ามันจะแรงแบบเหมือน Z900 ไม่ใช่แบบนั้นนะครับแต่มันก็มีความแรงพอตัวนะครับมีอัตราเร่งที่ดีพอมือเลยแหละก็คือส่วนตัวผมเนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยชอบรถแนวสปอร์ตมากนักนะฮะผมเป็นคนชอบรถแนว roadster มากกว่านะครับรถแนว naked มากกว่านะครับแล้วก็เป็นคนชอบรถไฟกลมล้อซี่ลวดสไตล์คลาสสิกเนาะแต่พอผมมาจับ Eliminator คันนี้เนี่ยผมกลับรู้สึกเปลี่ยนใจอย่างที่ว่าไปนะฮะเพราะว่ามันเป็นรถที่ขี่สนุกนะครับขี่ง่ายแล้วก็ได้ไฟกลมนะฮะยกเว้นตัวรถเนี่ยมันอาจจะมีขนาดวงล้อหน้าหลังที่แตกต่างกันนะครับก็คือมันเป็นสไตล์ cruiser เนาะล้อหน้าก็จะใหญ่กว่าล้อหลังนะครับก็คือเป็นขนาด 18 นิ้วและล้อหลังเป็น 16 นิ้วเพราะฉะนั้น character ของตัวรถก็เลยจะออกไปทาง cruiser มากกว่า roadster นะฮะซึ่งเรื่องนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับว่าชอบรถสไตล์นี้ไหมชอบรถแนวนี้ไหมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ feeling ของคนซ้อนนะครับอย่างที่เห็นกันนะฮะตัวรถเนี่ยสำหรับคนขับขี่จะออกแนว roadster นะครับออกแนว naked มากกว่าก็จริงแต่สำหรับคนซ้อนนั้นยังคงมี feeling แบบรถ cruiser อยู่นะครับก็คือเบาะคนซ้อนแคบนะฮะแล้วก็พักเท้าของคนซ้อนนั้นก็จะสูงขึ้นมานิดนึงนะครับทำให้ท่านั่งขี่นั้นก็อาจจะงอขาขึ้นมานิดนึงนะฮะซึ่งสำหรับผมนะผมคิดว่า Eliminator นั้นน่าจะเหมาะกับการขับขี่คนเดียวมากกว่านะครับแล้วก็สำหรับใครที่มองหารถคันเดียวแต่ว่าใช้งานได้ควบคุมหลากหลายนะครับจะขี่เล่นขี่เที่ยวขี่ใช้งานในชีวิตประจำวันก็ได้เนี่ยผมคิดว่า Eliminator 400 เนี่ยตอบโจทย์ประมาณนึงเลยนะฮะต่อมาเรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องค่าตัวนะครับซึ่งเหตุผลหนึ่งที่ทาง Kawasaki ยังเลือกใช้รถขนาด 400 cc อยู่เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของค่าตัวด้วยนะฮะเพราะว่ารุ่นเริ่มต้นของ Eliminator นั้นมีราคาค่าตัวเพียง 199,000 บาทเท่านั้น ซึ่งถือว่าเป็นราคาค่าตัวที่ไม่สูงเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบกับพวก 500 cc นั้นก็จะมีราคา 201,000 202,000 กันไปหมดแล้วนะครับ แต่ว่าใน Eliminator นั้นยังคงกดราคาได้ต่ำกว่า 200,000 บาทอยู่ ซึ่งก็อย่างที่พูดไปนะครับ ถึงเครื่องยนต์เขาจะเป็น 400 ไม่ใช่ 500 cc แต่เอาจริงๆนะครับ feeling การขับขี่ไม่ได้แตกต่างกันเยอะขนาดนั้นนะฮะ แล้วก็ที่บอกว่า Ninja 500 หรือว่า Z 500 ก็จริง แต่ cc จริงๆเขา 450 cc เองนะ ไม่ได้เต็ม 500 นะครับ feeling การขับขี่นั้นต่างกันไม่เยอะนะครับ แต่ว่าราคานั้นก็ทำให้เราเข้าถึงได้ง่ายนะครับ ซึ่งคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีนิสัยอย่างหนึ่งคือ เขาจะมีความละเอียดหรือว่ามีเหตุผลในการเลือกใช้ของให้เหมาะสมกับเงินที่จ่ายไป หรือว่าความรอบคอบในการใช้เงินค่อนข้างสูงนะครับ มีการชั่งน้ำหนักเนาะระหว่างความคุ้มค่ากับประสิทธิภาพ กับสิ่งที่เขาจะได้รับค่อนข้างสูงนะฮะ ซึ่ง Eliminator นั้นถ้าเกิดเรามองที่ราคาค่าตัวไม่ถึง 200,000 บาทนะครับสำหรับรุ่นเริ่มต้นเนี่ยผมว่ามันเป็นราคาที่คุ้มนะเป็นเพียงทั้งการใช้งานนะครับถ้าขับขี่ที่สบาย ขี่ในเมืองก็ได้ขี่เดินทางไกลก็สะดวก คือพูดง่ายๆว่าสำหรับใครที่ชอบรถดีไซน์แบบนี้เนี่ยแต่อยากได้feeling แบบ sport touring หรือว่า Naked Sport เนี่ยผมว่าคุ้มนะครับมีคันเดียวขี่ใช้งานขี่เที่ยวคันเดียวจบแน่นอนนะครับแต่ว่าก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าที่เล่ามาให้ฟังทั้งหมดเนี่ยมันเป็น feeling ส่วนตัวของผมคนเดียวล้วนๆนะฮะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆเนาะซึ่งสำหรับใครที่มีแนวทางที่ชอบเหมือนผมนะชอบรถที่มีสมรรถนะดี มีอัตราเร่งดี มีช่วงล่างดี ก็อาจจะชอบเหมือนกันนะครับแต่ว่าสำหรับใครที่อาจจะมองว่ามีรถรุ่นอื่นที่มีfeeling การขับขี่คล้ายกัน แต่ว่ามีราคาที่คุ้มกว่า ก็สามารถแนะนำที่คอมเมนต์ด้านล่างได้นะฮะหรือว่าสำหรับใครที่ยังไม่มั่นใจนะครับว่าสิ่งที่ผมเล่ามาเนี่ยมันจะเป็นแบบนั้นจริง ๆ หรือไม่ก็สามารถเข้ามาลองขับขี่ที่โชว์รูม Kawasaki PJ Motor ได้นะครับอย่างคุณน้าท่านนี้นะฮะคุณพี่ท่านนี้แกเป็นสายรถเล็กมาก่อนนะครับล่าสุดแกก็เอารถเล็กไปขี่เที่ยวภาคเหนือนะฮะไปจังหวัดน่านไปสปันนะครับแล้วแกก็รู้สึกว่ารถเล็กมันเหนื่อยนะฮะเดินทางไกลแล้วมันเมื่อยนะฮะแต่ด้วยความที่แกเป็นคนตัวไม่ได้ใหญ่มากนะครับก็เลยอยากมามองหารถที่มี CC มากขึ้นมาหน่อยนะครับแต่ว่าก็ยังสามารถขี่ใช้งานได้นะครับมีความมั่นใจในการขับขี่ ซึ่งทางทีมงานของ Kawasaki PJ Motor ก็เลยเชียร์ให้ลอง Eliminator 400 ลองดูนะครับซึ่งก็เหมือนคุณพี่แกชอบนะคุณพี่แกถูกใจมากๆเลยเพราะว่าตอนแรกแกเล็ง Kawasaki Meguro ไว้นะฮะตัว S1 ไว้นะครับแต่พอไปลองขี่แล้วแกกลับมีความรู้สึกชอบ Eliminator มากกว่า เพราะว่าตัวรถมันก็ขี่ง่ายเหมือนกันแต่ว่ากำลังของเครื่องยนต์นั้นมากกว่า แล้วก็เพิ่มตังค์ขึ้นอีกเล็กน้อยเท่านั้นก็จะได้รถที่มีสมรรถนะที่สูงกว่า ซึ่งนี่แหละก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมอยากให้มาลองตัวจริงกันนะครับมาลองคร่อมลองขี่ลองสัมผัสดูก่อนนะฮะเราอาจจะชอบหรือว่าไม่ชอบรถที่เราชื่นชอบก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครมั่นใจแล้วนะครับว่าชอบ Eliminator 400 คันนี้ก็สามารถโทรศัพท์มาปรึกษากับทางฝ่ายขายของ Kawasaki PJ Motor ตามเบอร์โทรด้านหน้านี้ได้เลยนะฮะซึ่งไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยทาง Kawasaki PJ Motor ก็สามารถทำเรื่องให้ได้นะฮะส่งรถให้ได้นะครับส่วนรายละเอียดจะผ่อนเท่าไหร่ดาวเท่าไหร่อาชีพนี้ซื้อได้ไหมยังไงก็รบกวนติดต่อกับทางฝ่ายขายเขาดีกว่าเนาะเขาจะสามารถบอกรายละเอียดเรื่องนี้ได้ดีกว่านะฮะสำหรับคลิปนี้ก็มีเรื่องราวประมาณนี้แล้วกันนะครับในคลิปวิดีโอต่อไปจะมีเรื่องราวอะไรเดี๋ยวคอยไปติดตามกันอีกทีนึงแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ